เย้ นี่ นายดูสิ ร้านขายเสื้อผ้าแบบเก่าๆ ตอนแรกๆเนี่ย มาจัดเป็นร้านใหม่ สวยมากเลยดูสิ เสื้อผ้าแบบใหม่ๆ ที่มันแบบแฟชั่นในตอนนี้กำลังฮิตเลยอะเต็มไปหมดเลย อยากซื้อทุกอ่างเลยเนี่ย นั่นน่ะสิ มีสปาซะด้วย ดูเมลอนสิ เมลอนมาร์คหน้าแล้วเนี่ย ใช่ ที่สำคัญเสื้อผ้าแต่ละตัวก็ราคาถูกลงด้วย โปรโมชั่นเยอะสุดๆ ทีกาชอบมา ชอบฝุดๆไปเลยล่ะ พี่ชายเล่นเกมอะไรอ่ะ เนี่ยดูสิ สนุกมากๆเลยอ่ะ ลองเล่นดูสิ ว้าเล่นด้วย วันนี้ใส่ชุดเหมือนกันเลยแว่นตาก็เหมือน เก็บก็เหมือน รองเท้าก็เหมือน <laughs> สนุกจริงๆ ชื่อเกมอะไรอ่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะดูดิ เนี่ยเกมเนี้ย อ๋อ มาเล่นกันมา เอาสิเอาสิเล่นด้วย เปียอาจจะกล้ามาก่อนนะ พ่อจะมาซื้ออะไรเนี่ย พ่อก็จะซื้อชุด แม่จะซื้อชุดที่ทีก้าสักหน่อย ตัวนี้สวยมากๆเลยอ่ะ ทีก้าลูก ค่ะแม่ อ๋อ อ้าว สวัสดีจ้า สวัสดีครับ หนูชื่ออะไรนะจ๊ะ ผมเหรอฮะ ผมชื่อ ชื่อ ชื่ออะไรจ๊ะ ชื่อ ชื่ออะไรจ๊ะ พรุยครับผม พรุย เรียกยากจังพรุยได้ไหม ได้เลยครับต้องพรุยครับ วิพรุย ทีก้านี่เพื่อนสนิทหนูเหรอจ๊ะ เปล่าค่ะ แค่เป็น bestie แต่เพื่อนสนิทของหนูชื่อว่าดอซ่าค่ะ อ๋อจ้า นี่พรุย อะไรครับ อยากได้เสื้อไหมล่ะ เดี๋ยวนะซื้อให้ ได้เลยครับเฮ้ยแต่ผมเกรงใจไม่เป็นไรหรอกครับ ไม่เป็นไรจ้ะ น้าน่ะอยากซื้อให้ ทีก้าชอบตัวนี้ไหมลูก ชอบค่ะ ลองใส่ดู อืมแต่ทีก้าว่าทีก้าอยากให้เสื้อตัวเนี้ย ไปให้กับ นี่นี่พรุยฉันว่านะมันน่าจะเหมาะกับนายมากกว่านะ จริงเหรอ นั้นพรุยลองไปใส่ดูสิจ๊ะ เออได้เลยครับ ปึ้ง เออ เสร็จแล้วครับ อุ๊ยทำไมดูเลทเทอเอ้ยหล่อเท่จังเลยล่ะจ๊ะ ขอบคุณมากเลยนะครับคุณนะ จ้า นี่ทีก้าฉันเลือกชุดให้เธอเอง ชุดอะไรหรอ ดูสิดูสิมันน่าจะเหมาะกับเธอมากๆเลยนะ ดูก่อนนะ อืม ฮึบ อันนี้น่ะ ว้าว เดี๋ยวฉันไปลองก่อนนะ ราคากี่บาทเนี่ย ร้อยห้าสองบาท แม่ขาหนูอยากได้เสื้อตัวนี้ค่ะพรุยเนี่ยแลกให้หนูร้อยห้าสองบาทเองค่ะ เป็นเซ็ตกับหมวกเหรอ ใช่ค่ะแม่ นั้นลองใส่ดูสิ เย้ <laughs> ลองใส่ดูก่อน น่าจะสวยแน่ๆเลย เฮ้ย เสร็จแล้วค่ะ สวยมากเลยจ้ะลูก แม่ว่าหมวกหนูมันไม่ค่อยสวยน่ะ เอาไปให้ทารกน่าจะดีกว่า นี่ น่ารักจังเลยลูก งั้นใส่ตัวนี้แหละ เย้ ดีใจจังเลยทีก้ามีชุดตัวใหม่แล้วน่ารักจังเลย ขอบคุณนะที่ชม นี่ดรุย ว่าไงเหรอโลซ่า ฉันน่ะอยากให้นายใส่เสื้อตัวนี้จังเลยอะ เสื้อตัวนี้ลองใส่ดูสิ เดี๋ยวฉันให้พี่ฉันซื้อให้ โอเคฉันลองก่อนนะ เสร็จแล้ว เป็นไงล่ะ เท่สุดๆ พี่พิชา ว่าไงจ๊ะโลซ่า ดูสิดรุยดรุยสวยไหมเอ้ยดรุยเท่ไหมคะพี่ เท่มากเลยจ้ะ เดี๋ยวพี่ซื้อให้นะดรุย ขอบคุณครับ เอาพี่ชา เดี๋ยวแม่ซื้อให้เองนะคะ อุ๊ย ขอบคุณค่ะ อุ๊ย ซื้อกันไปซ้ำไปซ้ำมา โอ้ยฉันชอบร้านนี้จังเลยอ่ะ มันดูแบบ <laughs> สวยอ่ะ แต่แม่ค้าเขาดูไม่ค่อยดูดีสักหน่อยเลยนะ แม่ค้าเหมือนไปโกรธใครเขามาเลยอะค่ะพี่ เออไปถามแม่ค้าดีกว่า นี่ ฉันอยากได้น้ำหอมอ่ะ ไปถามพี่กัน สวัสดีค่ะ พี่ค่ะพี่ค่ะว่าไงคะ เออพี่ดูไม่ค่อย friendly เลย พูดอะไรนะ พูดอะไรนะ พูดว่าอะไรนะป่าป่าค่ะ เออคือ คือว่าน้ำหอมขายยังไงคะ ถามว่าอะไรนะ น้ำหอมขายไงคะ น้ำหอมเอาขายไง เธอก็ซื้อ เอาเงินให้ฉันมา ถ้าเธอจะจ่ายมาเกินฉันก็แค่ให้เงินเธอไง ไม่ใช่มันถึงขายยังไงแบบ เออ อ๋อ งั้นน่ะเหรอ ขายแล้วก็ซื้อปกติอะแหละ โอ๊ยทำไมแม่ค้าคนนี้ดูไม่ค่อยดีเลย ไม่ค่อยดียังไง เปล่าค่ะ น้ำน้ำหอมกี่บาทคะ ดูราคาเองสิ มันอยู่ข้างบนหนูมองไม่เห็นน่ะ ก็หยิบสิคะเอาหนูหยิบไม่ถึง มันสูง เดี๋ยว มีบันไดเปล่า ไม่มีค่ะ ไม่มีบันไดก็ไม่ต้องหยิบไม่ต้องซื้อ แค่เนี้ย แต่หนูอยากซื้อนะคะ อยากซื้อก็ไปเรียกช่างให้เขาเอาบันไดปีนซะ โอ้นั่นหนูปีนเองก็ได้ น้องคะไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวพี่หยิบให้ อืดอืดอืดพี่หยิบไม่ถึงเนี่ย นี่ นี่นายหยิบให้น้องเขาหน่อยสิ น้ำหอมอ่ะ อย่าทำให้มันตกแตกแล้วกันนะ โอเคได้เลย อืช ปีนขึ้นมา เออเอ้ยจะได้ไหมเนี่ย อึช ได้แล้วค่ะ ว้าว น้ำหอมไม่แตกใช่ไหมเนี่ย ว้าว น้ำหอมราคาเท่าไหร่คะ ค่ะพันห้าร้อยค่ะพันห้าร้อย เดี๋ยวค่อยจ่ายนะคะ ค่ะ อย่าลืมจ่ายเงินด้วยนะ ค่ะ แม่น้ำหอมได้แล้ว อุ้ยกี่บาทน่ะพันห้าร้อยแม่พันห้าร้อยใช่ค่ะแม่ อุ้ย แพงอยู่เหมือนกันนะ วันนี้คนมาเยอะมากๆเลยอ่ะ นี่นี่นี่ เมลอน ว่าไงเหรอตรุย กำลังมาร์กหน้าอยู่เหรอ ใช่แล้วล่ะ อยากมาร์กไหมอะไม่เป็นไร นี่อันนี้คือแม่ค้าของฉันเองเขาจะมาทำสปาขัดตัวให้ หน้าเธอจะสวยมากๆเลยนะ จริงเหรอ จริงเหรอไอวี่ ใช่แล้วหน้าเธอจะสวยมากๆเลยล่ะ หน้าฉันจะเหมือนดาราเกาหลีแล้วใช่ไหม เกาหลีเกาใจ เกาแผลเป็นแผลเลยจ้า เฮ้ หูยเธอ เกาหลีเกาใจ เกาตัวเป็นแผลเลยเหรอ ใช่จ้ะ อ่ะฉันอยากเล่น หน้าเธอจะสาวเธอจะสวย เหมือนเด็กอายุสามขวบเลยล่ะ ก็ตอนนี้ฉันสามขวบไง เอ้ย ไม่ใช่สิ เหมือนเด็กเพิ่งเกิดน่ะศูนย์ขวบอะ ศูนย์ขวบนี่อยู่ในท้องแม่แล้วมั้งนะ <laughs> ใช่แล้วจ้ะ มันก็สำหรับคลิปนี้ ทีก้ากับพี่นิชา พี่พิชา โลซาหรุยกับรุยเนี่ย พ่อแม่ด้วยซ้ำก็จะไปช้อปปิ้งอย่างสวยงามนะคะทุกคน นั้นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะ กดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ปัว เอ๊ะช่วยทิก้าด้วย